สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผม ช่อง ไกรบ้านๆนะครับ ก็จะมีแนวทางมาให้พ่อแม่พี่น้อง ที่ ชอบเล่นหวย ซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ เลขที่มี มาประจำ ทุกวันที่หนึ่งกับที่สิบหก ที่มาบ่อยนะครับ ก็จะมี สี่นะครับผม อันนี้คือวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดก็มีสี่อีกแล้วครับ วันที่หนึ่งเดือนแปดก็มีสี่อีกแล้วครับ เป็นหาเก้าสี่บนนะครับอันนี้ก็สี่คือกันครับ แต่เป็นเลขรางนะครับ วันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ อ๋อเดี๋ยวโทษอันนี้สี่นะครับ อันนี้หานะครับ ตัวนี้ก็จะหาให้กันครับ ตัวนี้ก็หาครับตัวนี้ก็หาครับ อันนี้เลขที่มาดูมาบ่อยนะครับ ก็จะมีสี่ สี่ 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 สี่ครับ เราจะมีตัวหนึ่งคือห้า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 นะครับ หนึ่งนี่คือร่องนะครับผม หนึ่งนี่มาสามตัวครับ หนึ่ง หนึ่งงวดมาสองครั้งอีกหนึ่งงวดมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะมีสี่กับห้า กับหนึ่งนะครับที่เป็นเลขขยันมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นบนนะครับสี่หนึ่งเจ็ดก็จะมาหลักร้อยนะครับ สี่ศูนย์ห้าก็จะมาทั้ง หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อย ห้าสามก็มาหลักสิบนะครับห้าครับ หลักร้อยหลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็หลักหน่วยนะครับอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคนที่มักเล่น วิ่งนะครับ วิ่งสี่กับห้านี่มีสิทธิ์นะครับ วิ่งสี่กับห้า ก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นสี่กับห้านะครับ รับรองว่ามาแน่นอนนะครับ วันที่หนึ่งเดือนเก้านี้ หน่วยสิบร้อยแล้วก็ล่างก็หน่วยสิบ สี่กับห้านี่จะต้องมาครับแต่แต่หนึ่งก็น่าจะมาคือกันนะครับวันนี้ครับ วันนี้หนึ่งก็น่าจะมาคือกันครับวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ ว่าสี่กับห้านี่ ขยันนะครับเลขขยัน เลขขยันมานะครับ ผมก็เลยให้เป็นเด่นสี่กับห้านะครับ ถ้าเด่นสี่กับห้านี่เด่นสี่งวดนี้ผมมักสี่หนึ่งสี่สามสี่สี่สี่แปดนะครับ กับเด่นห้านี่คือห้าสองกับห้าแปดนะครับ แต่ห้าแปดนี่นี่งามครับ ตัวนี้งาม ลองหนึ่งคือหนึ่งแปดกับหนึ่งสามนะครับ แต่เลขเจ็ดสองนี่ดังแฮงนะครับงวดนี้แต่ก็ บ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มา จะมาเจ็ดตัวหนึ่งหรือจะมาสองตัวหนึ่งก็บ่แน่คือกันนะครับ แต่งวดเนี่ย ผมมักห้าแปดครับ หนึ่งแปดหนึ่งสามนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เบิ่งแล้วก็ คันมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อช่องไกลบ้านๆ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ ข้อหวย หรือว่าจะเป็นเรื่อง บ้านๆ เรื่องท้องทุ่งท้องนาเรา หรือจะเป็นเรื่อง พวกกาแฟโบราณนะครับเพราะว่า บ้านๆเราก็ต้องเป็นของพื้นๆนะครับ อย่างเช่นกาแฟโบราณ ไปทุ่งไร่ทุ่งนานะครับกับเรื่องนี้ครับหวยครับ บ้านเราขาดบ่ได้ เซาก็บ่ได้ขาดก็บ่ได้ครับ ครับผม ขอบคุณที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์นะครับ